บินออกมาไม่ได้
สวัสดีครับวันนี้เราจะพาไปดูจระเข้กันนะครับ หลังบ้านครับ โอเคไหม เนี่ยครับต้นมะพร้าวครับต้นนี้ต้นมะพร้าว
คือมากเลยพี่เอ้ย
เอ้าคือตรงไหนวะ
นั่น นี่พี่ไม่นั่น
นี่ครับบ่อเลี้ยงจระเข้ นี่ครับผมสองตัว ทำไมมองไม่เห็นเลยวะ สงสัยมันหนาว
อะไรของพี่พี่ไม่ได้ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายอยู่เว้ยถ่ายวิดีโอ มองเห็นไหมวะ
ลองคุยน้ำลายใส่หัวมันดู
โอ้ยไอ้ทุเรศ มันต้องหาไม้แย่
โอ้ยหาไม้แย่พอดีเลยพี่เอ้ย
วายเอาไม้มาแย่ดิ หาไม้มาแย่ดิ
นี่มา
ไม้ป่าไม้นี่จะไม้นี่แหละ
หาลายแล้วพี่หาลายแล้ว
เฮ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องตื่นเต้น
หาลายแล้วพี่เนี่ย
โอ้ย โอ้บรรยากาศน่ารักมากครับสงสัยหลุดมาจากน้ำท่วมตอนนี้เราเก็บมาเลี้ยงไว้สองตัวครับ โอ้ย โอ้ย
พอดี ดีนะไม่รู้ว่าเราจะเลี้ยงไว้ทำไม
ไล่มันลงน้ำครับจังหวะนี้ ลงไปในน้ำซะ ไปแล้ว เหลืออีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ว่าไงตัวนี้กัดเบาๆครับ เว้ยไอ้ทุเรศ ไปลงไปในน้ำไป อย่าให้กูแกล้งนะนี่ไงนี่ไงไปลงไปลงไป มึงเจ็บไหมมึงกัดไม้อะเจ็บไหมมึงลงไป ลงไปลงไป
ไม่หาขึ้นมาเลยพี่
ไม้หักขึ้นมาก็ซวยสิ ลงไปลงไป บอกให้ลงไปลงไปสิ มันไม่ลงวะเดี๋ยวปล่อยมันไว้นี่แหละ ไปแล้วสอบนี้แหละ เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กลงเฟซบุ๊ก แต่ก่อนเขามีปลาไหลเต็มเฟซบุ๊กเลยเดี๋ยวเราเอาจระเข้เต็มเฟซบุ๊กเลย